ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีกุมระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกุมช่วงนี้คุณจะมีความโดดเด่นในด้านของการติดต่อประสานงานต่างๆ สิ่งที่คุณดิวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้รับคำตอบที่ดีหรือยังไม่ลงตัวยังไม่ได้ข้อสรุปอะไร ช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ข้อสรุปนั้นๆ หรือท่านใดที่ดีลงานกับผู้ใหญ่เอาไว้หรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่วิ่งเต้นเรื่องใดอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนท่านใดที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ช-, ช่วงนี้ความรักของคุณก็จะรักกันเหมือนเพื่อน หรือมีอะไรก็ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันได้ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เข้ามาตีสนิทมาทำความช่วยเหลือคุณนะคะ มาในรูปแบบของความเป็นเพื่อน ก็ลองศึกษาดูใจกันดูนะคะ แล้วก็ด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยบางท่านก็จะมีการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือบางท่านอาจจะเจ็บปากเจ็บฟันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองหน่อยนะ ส่วนเรื่องการเงินถือว่าการเงินสะพัดดีมากค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า เนี่ย คุณจะมีข่าวดีนะคะ ข่าวดีสิ่งที่คุณดีลเอาไว้ หรือท่านใดที่ค้าขายดีลงานกับลูกค้าเอาไว้นานแล้ว เขายังไม่ได้ข้อสรุปหรือยังไม่ได้คำตอบ ยังไม่ได้ตกลงซื้อขาย เอ่อ ช่วงนั้นก็มีโอกาสที่จะซื้อขายกันได้นะคะ หรือท่านใดที่ทำการค้าขายอยู่ก็มีโอกาสที่จะขายดีมากๆเลยนะคะ เอ่อ วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ช่วงนั้นน่ะงานเยอะมากนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะ หรือต้องคุยกับลูกค้า คุยแล้วคุยอีกนะคะ ก็ค่อยๆคุยกันนะ แก้ปัญหากันไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ แล้วก็ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย งานก็เยอะนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ต้องอดทนรอคอยนานนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางก็จะเดินทางไกล แล้วก็ต้องขับรถไกล หรือบางคนก็อาจจะนั่งทำงานยาวนานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ กระดูกกระเดี่ยวนะคะ แล้วก็ท่านใดหากขับรถเนี่ยก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าไปเร่งรีบอะไรมันมากมายนะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก ก็มีเกี่ยวกับเรื่องการไปพบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์ หรือการงานสำเร็จก็เลยไปฉลองกันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยใครจะดื่มนะคะ ก็อย่าไปดื่มเยอะนะ แล้วก็อย่ากลับบ้านดึกมากจนเกินไป อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าท่านใดที่ทานอาหารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของท้องนะคะ ท้องไส้อาจจะ เกินมากก็ท้องอืดนะคะ หรือเป็นโรคกระเพาะได้นะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นมากนะคะ เหมาะกับการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือเจรจาค้าขายเนี่ย ก็จะสำเร็จดีมากเลยค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เป็นการดูดวงโดยทั่วไปของชาวราศีกุมนะคะ คราวนี้คนเราก็จะมีความแตกต่าง อันเนื่องมาจากเกิดวันนะคะ เวลาไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นคนราศีกุมนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์แล้วเป็นคนราศีกุมเนี่ยจะเด่นที่สุดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะคะ หรือท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ เป็น รับราชการนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ที่ผู้ใหญ่จะ ส่งเสริมคุณนะคะ สนับสนุนคุณนะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นคนราศี กุมนะคะ คุณก็จะมีความกังวลหน่อยนะคะ มีความหวาดระแวงนิดนึงนะ อาจจะเป็นคนจุกจิกบ้างนะคะ ถึงเยอะนะคะ ก็ให้เบาๆหน่อยก็จะดีนะคะ คุณก็จะได้ ชีวิตคุณก็จะได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะได้ปัญหาจะได้น้อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะจุกจิกจู้จี้มากเกินไปนะคะ มันก็ไม่ดีเนาะ อ่าต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่านวันที่เกิดวันอังคารแล้วเป็นคนราศีกุมเนี่ย คุณจะเป็นคนที่บ้างานมากนะคะ แล้วก็ต้องมีความเหนื่อยเป็นสองเท่านะคะ ต้องเหน็ดเหนื่อยมากกว่าคนอื่นนะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ ยิ่งท่านใดรับราชการแล้วเกิด วันอังคารด้วยนะคะ คุณต้องโชว์ออฟแสดงผลงานให้มากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณก็มีความขยันขันแข็งดีอยู่แล้ว แล้วก็ท่านใดที่ทำงานส่วนตัวนะคะ ก็จะยิ่งลุยให้เต็มที่นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ ดวงดาวก็มานะคะ ถ้าพื้นดวงดีเนี่ย ดวงดาวเขาเดินมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงดีด้วยนะคะ คุณสู้ต่อไปนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะเอาต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธแล้วเป็นคนราศีกุมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดตรงเกินไปนะคะ หรือเป็นคนมะนาวไม่มีน้ำก็ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ระมัดระวังคำพูดสักหน่อยก็จะดีนะคะ พูดจาดีก็จะเป็นศรีแก่คุณเองนะคะ คุณพูดอะไรเนี่ย คนเขาก็จะแบบเออเชื่อถือคุณนะคะ ถ้าคุณพูดดีนะ แต่ถ้าคุณถ้าคุณพูดไม่ดีเนี่ยเออมันก็จะส่งผลเสียด้วยเช่นกันนะคะ แทนที่จะได้มันก็จะกลายเป็นเสียได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ นี่ถือว่าเป็นเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีวิชาความรู้ดีมากเลยนะคะ อ่าช่วงนี้ถ้าเจรจาต่อรองนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะติดต่องานกับผู้ใหญ่หรือว่าติดต่อค้าขายเนี่ย คุณก็มีข้อได้เปรียบอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนคุณ หรือลูกค้าก็ให้การสนับสนุนคุณดีมากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์และเป็นคนราศีกุมนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้การเงินเพียบนะคะ ก็อยู่ที่คำพูดวาจาของคุณด้วยนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นะ ก็พูดจาดีนะคะ เป็นสีแก่ตัวนะ คุณก็จะประสบความสำเร็จพูดยังไงก็ได้ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์และเป็นคนราศีกุมนะ ช่วงนี้คุณก็จะมีพรรคมีพวกเยอะนะ คือมีอะไรก็ขอความช่วยเหลือจากพรรคพวกได้นะคะ แต่ว่าอย่าไป เอ่อ ดื่มหรือว่าพากันไปทำในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ดวงมัน ดวงเนี่ยแรงนะ ดวงดาวก็เดินมาแรงด้วย เอ่อ คุณจะได้ดีหรือได้ไม่ดี ก็อันเนื่องมาจากพรรคพวกด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คบเพื่อนที่ดีนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกุมและเป็นคนเกิดวันเสาร์นะคะ ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็เก่งมากนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะ หรือว่าใครที่ทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์เนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ หรือท่านใดที่ทำงานรับราชการ คุณก็มีวิธีพูดจานะคะ ติดต่อประสานงานด้านต่างๆ สำเร็จได้ด้วยดีนะคะ อ่า ที่ผ่านมาก็คือเป็นชาวราศีกุมนะคะ ราศีต่อไปก็คอยติดตามอาจารย์ไว้ได้นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ